ผมขาดทุนงานซ่อมห้องน้ำรั่วครับ งานห้องน้ำรั่วเนี่ยผมจะคิดเป็นราคาเหมาจ่าย คือลูกค้ามีปัญหาห้องน้ำรั่วครับหลังจากเข้ามาปุ๊บ เราก็เจอปัญหาพื้นรั่วครับ พื้นรั่วเนี่ยนะครับมันรั่วทั้งพื้นนะเราทำการซ่อมพื้น แต่หลังจากที่ซ่อมเสร็จนะครับ เกิดปัญหาการรั่ว ทีนี้เรามาเช็คต่อไปพื้นไม่ได้รั่วแล้วนะครับ เกิดปัญหา ข้อต่อน้ำทิ้งนะครับรั่วในผนัง ซึ่งข้อต่อน้ำทิ้งเนี่ยนะครับ ชุดอ่างล้างหน้าเนี่ยข้อมันเข้าไปอยู่ในคานนะครับ ซึ่งข้อต่อจุดนั้นนะมันรั่วนะครับ เดี๋ยวเวลาถ้าทำการซ่อมเนี่ยนะครับ มันต้องต่อท่อ แต่ถ้าเราสกัดคานแล้วต่อท่อเนี่ยอันนั้นเป็นวิธีที่ไม่เหมาะสมเห็นไหมครับ ตอนแรกรั่วมาจากพื้นนะครับ แสดงว่าปัญหาก่อนหน้าคือเกิดปัญหาการรั่วไม่ได้มาจากที่พื้นอย่างเดียว แต่มีปัญหาร่วมจากจุดอื่นด้วยครับ แต่เนื่องจากเวลาเราเทสเนี่ย น้ำมันหยดมาทั้งหมดจากพื้นนะครับทำให้เราโฟกัสไปที่พื้นเป็นหลัก เพราะว่าทำไมต้องโฟกัสที่พื้นเป็นหลัก เพราะจากประสบการณ์ที่ทำงานนะครับ ปัญหาห้องน้ำรั่วส่วนใหญ่จะมาจาก พื้นรั่วนะครับ แล้วก็จุดต่อระหว่างท่อกับพื้นนะครับ ดังนั้นครับเราโฟกัสไปที่จุดใหญ่นะครับ แต่เมื่อเราบีบปัญหาแล้วนะครับ ก็ยังหลงเหลือปัญหาอยู่เนี่ยครับ มันไม่เจอพร้อมกันในครั้งแรก ถ้ามันเจอพร้อมกันในครั้งแรกครับ เราไม่ได้กลับมาแก้งาน แต่ครั้งนี้เป็นเคสที่ขาดทุน แต่นั่นน่ะไม่ใช่ปัญหานะ แต่แค่จะบอกเพื่อนๆ หรือว่า เจ้าของบ้านว่า ถ้าเราจะจ้างช่างมาทำงาน เราบอกว่า เอ้ย ให้เขามาทำอย่างโน้นอย่างนี้ มันจะเป็นข้อปฏิเสธได้ เช่นเราบอกว่าห้องน้ำรั่วให้ช่างปูกระเบื้องใหม่นะสมมุติช่างเขาทำตามที่คุณสั่งก็คือเขามาปูกระเบื้องใหม่ แล้วอาการรั่วไม่หาย อันนั้นนะคุณจะโทษช่างไม่ได้ เพราะคุณไปบอกหรือไปสั่งให้เขาทำนะครับ เช่นถ้าคุณสันนิษฐานว่าน้ำทิ้งรั่วให้ไปอุดท่อน้ำทิ้ง ถ้าเขาอุดให้คุณแล้วไม่หายนะครับ คุณก็ไปโทษเขาไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นการทำงานตามคำสั่ง ดังนั้นครับ ถ้าจะให้ช่างประกันงานนะครับ ต้องระบุไปเลยว่าปัญหาของเราคืออะไรนะครับ แล้วก็บอกว่าเราต้องการแก้ปัญหาเนี้ยให้คิดราคา มานะพร้อมกับรับประกันงานได้ เช่น วันนี้จ้างทางบริษัทผมมาทำงานปัญหาคือห้องน้ำรั่วถูกไหมครับ โจทย์คือห้องน้ำรั่วนะครับ การแก้ปัญหาคือ ต้องทำให้ห้องน้ำนั้นหายรั่ว ไม่ว่าห้องน้ำนั้นจะมาจากอะไร อย่างเงี้ยครับ จะอยู่ในการรับประกันงานของช่าง เดี๋ยวไปดูหน้างานจริงครับ ครั้งก่อนหน้าจุด การรั่วจะอยู่บริเวณนู้นนะครับ แต่ครั้งนี้จุดที่รั่วอยู่บริเวณด้านหน้าของท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวก็จะต้องทำการนะครับ ตัดต่อท่อนะครับ โดยการเจาะคอริ่งนะครับ แล้วก็เอาท่อนะครับขึ้นที่พื้นแล้วไปเข้าผนังครับ เราจะไม่ทำการนะครับ สกัดคานเพื่อซ่อมท่อครับ เพราะนั่นจะทำให้คานนะครับ ซึ่งเป็นตัวรับน้ำหนักเนี่ยขาดความแข็งแรงนั่นเอง